มัยบวชใหม่ๆเนี่ยช่วงนั้นนี่เน้นสมถภาวนานี่เน้นความสงบเป็นหลัก ยังไม่หมุนเข้าวิปัสสนา ใจมีกำลังแห่งสมถะ นึกอยากฉันอะไรก็ได้ฉัน นะพูดถึงอะไรได้กินหมดเลย เนี่ยกำลังใจ เมื่อใจมีกำลังของความสงบ แต่มันยังไม่หมุนเข้าวิปัสสนา เนี่ย อยู่กับเพื่อนอยู่กับหมู่คณะเนี่ยพูดว่าจะฉันอันนี้แหละเรามาคอยดูเราก็อยากรู้ว่ามันจริงไหม เหมือนทดสอบกำลังตัวนี้เหมือนทำไปเล่นๆไปไง ทำเล่นๆไป ได้กินจริงๆก็มีเรื่อง เขาเรียกกำลังจิตนะลองดูนะไม่เชื่อทดสอบดู ทดสอบดูเลยไปบ้านพี่หนึ่งใหม่ๆเนาะ สมัยนั้นไปบ้านพี่หนึ่งใหม่ๆ เนี่ยเป็นหวัด ครูบาเนี่ยเป็นหวัด แล้วยาน้ำยาดมพวกเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย มันหมดไม่ได้เอามา เนี่ยก็เลยถามแม่แป๊วถามแม่ชีแป๊วว่า มียาหม่องน้ำไหมมีพวกเนี่ยอย่างเงี้ยพิมเสนอย่างเงี้ยมีไหม แม่แป๊วบอกไม่มีเขาก็พยายามจะหาให้นะผ่านไปสัก5 นาทีเนี่ยมั้งโยมมาจากไหนไม่รู้ เอาเนี่ยเอายาพวกเนี้ยมาถวายประมาณสักเกือบ100 ขวดอะ เกือบ100 ขวด ที่บ้านพี่หนึ่งนะสมัยนั้น วันต่อมาเนี่ยถามพี่หนึ่งพี่หนึ่งมีกิมจิไหม มีกิมจิฉันไหมเพราะครูบาเนี่ยชอบกิมจิ ก็เลยถามพี่หนึ่งมีกิมจิไหมพี่หนึ่ง พี่หนึ่งบอกไม่มีครูบาพรุ่งนี้แล้วกันว่างั้นพรุ่งนี้จะไปหามาให้ นะ ผ่านไปสัก ไม่เกิน5 นาที10 นาทีนี่แหละโยมก็ถือกะละมังกิมจิมาขนาดนี้ แปลกดีนะ เป็นเรื่องแปลกดี เป็นเครื่องทดสอบจิตได้ นะแต่นี่ไม่ใช่ธรรมะ ต้องแยกออกนะ แยกให้ออก หากจะพูดถึงธรรมะต้องพูดถึง ธรรมอันเป็นไปเพื่อดับทุกข์ นี่มันเป็นเพียงแค่กำลังจิตเท่านั้น ไม่ใช่ธรรมะ เป็นของเล่นอะไรของเล่น นะพวกฤาษีพวกอะไรมีหมดอะพวกนี้มีกำลังพวกนี้หมด นะแม้แต่พวกที่ภาวนาแล้วนึก มันเคยมีพวกภาวนาที่แล้วก็ให้ นึกถึงเงินทองนึกถึงอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะได้ ก็ทำลักษณะเดียวกันนี่แหละนะทำจิตให้สงบสร้างกำลังจิตขึ้นแล้วมันก็นึกในสิ่งที่มันอยากได้ นึกแล้วเขาจะมีกำลังใจในการทำงาน <coughs> มีผลมีผลไม่ใช่ไม่มีผล มีผลแน่นอน เรื่องกำลังจิต แต่มันไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่ธรรมะ นะถ้าธรรมะต้องเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อดับทุกข์เป็นไปเพื่อเห็นทุกข์ นะหนึ่งมีสติ เห็นทุกข์ ใจโน้มเอียงที่จะออกจากทุกข์นั้น นะถ้าจะพูดถึงธรรมะ นะและมีกำลังใจ เขาเรียกว่ากำลังใจคือมีอินทรีย์มีกำลังใจมีสติปัญญา ที่พาใจพ้นทุกข์นั้นได้ นะและเป็นผู้รู้แจ้งเป็นผู้มีสติ ไม่หวนทำซ้ำไม่ให้จิตนี่ไหลไปกับทุกข์นั้นอีก นี่ถึงจะเรียกว่าธรรมะ นะถึงจะพูดถึงธรรมะต้องพูดถึงเรื่องทุกข์เท่านั้น นะส่วนพูดถึงเรื่อง ได้กินนั่นได้กินนี่นะนึกถึงอะไรก็ได้นั้น นึก มีกำลัง <coughs> เหาะเหินเดินอากาศ <coughs> อย่างรู้อดีตอย่างรู้อนาคตนี่ไม่ใช่ธรรมะ เป็นเพียงแค่กำลังจิต นะไม่ใช่ธรรมะ คนนอกศาสนาก็สามารถอย่างรู้ได้ ทำนายนั่นทำนายนี่ได้เหมือนกัน เนี่ยอย่างลัทธิอื่นศาสนาอื่น เขาก็สามารถทำนายได้ อย่างรู้ได้ อย่างรู้อดีตได้เหมือนกัน อย่างรู้อนาคตได้เหมือนกัน ลัทธิอื่นศาสนาอื่น นะ ต้องแยกให้ออกระหว่างธรรมะ นะกับกำลังจิต เห็นไหม พระเทวทัตเดี๋ยวก็มีกำลังจิต แต่พระเทวทัตไม่มีธรรม แต่มีกำลังจิต เห็นไหม นะ เนี่ยแยกให้มันออกนะอย่าเอาไปมั่ว อย่าเอาไปผสมกัน นะที่ครูบาพูดเป็นเพียงแค่กำลังจิต นะเพื่อได้มีกำลังใจในการภาวนา นะการภาวนาของเราจะไม่เฉา นะถ้าเรามีของพวกนี้มันจะมีกำลังใจเหมือนเด็กได้ของเล่น นะเหมือนเด็กได้ทำความดีสักอย่างหนึ่งแล้วได้ของเล่นมันก็อยากจะทำสิ่งนั้นอีก นะอาศัยเขาเรียกว่าผู้ยังมีอินทรีย์อ่อน มีกำลังอ่อนอยู่ ต้องอาศัยของเหล่านี้เป็นกำลังใจ นะ <coughs> ส่วนผู้ที่มีอินทรีย์แก่งกล้ามีสติปัญญาแก่งกล้าแล้ว นะ พวกนี้ไม่ต้องอาศัยพวกนี้จะหมุนเป็นวิปัสสนาอย่างเดียวเป็นธรรมะอย่างเดียว เป็นไปเพื่อเรียนรู้ตนเองและดับตนเองเท่านั้น เนี่ยมันต่างกันตรงนี้